สวัสดีครับครูจะให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้พามาเที่ยวร้อยเอ็ดนะครับ วัดบูรพาภิรามนะครับนะ วัดอารามหลวงนะครับนี่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่สวยงามนะครับ วันนี้พาน้องกอย่ามาด้วยนะครับพอดีแวะมา ฉีดวัคซีนนะครับนะก็เลยแวะมาด้วยนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับวัด สาว ลูกสาวก็มาครับวันนี้นะครับนะ ครับเมียก็มานะครับ <laughs> อ่าพอดีว่าจะไปถ่ายคลิปก็ได้ถ่ายอีกแล้วครับพอดีไม่เป็นไรครับหวังว่าถ่ายไว้จะได้ให้ เผื่อมีคนมาเที่ยวมาอะไรนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ถ่ายให้ นี่ครับฐานพระใหญ่นะครับ พระสูงมากนะครับนี่ตรงนี้
ถ่ายได้ไม่หมดมันต้องนอนถ่าย
นะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะพามาดูไอไปดูอ่าสมาชิกที่โรงเรียนนะครับพอดีเข้ามาที่จังหวัดร้อยเอ็ด อ่ามา ทอดกฐินพระราชทานนะครับเดี๋ยวจะไปพาไปดูศาลาข้างหลังนะครับ อ่า ก็เดินนะครับว่าจะเดินไปศาลาข้างหลังนะครับนี่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเป็น คนก็เต็มเลยนะครับ เป็นศาลา หลังวัดนะครับ อ่า เป็นกฐินพระราชทานนะครับเดี๋ยวจะพามาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะครับของกฐินพระราชทานนะครับ อ่านะครับ วันนี้ครูแมนกับครูกว้างก็มาแต่ว่าเห็นครูกว้างเดินอยู่ตรงนั้นนะครับ กำลังที่ นะฮะ นี่ครับ
มาเป่ากระตังกองใส่หรอก
หัวหน้าครับมา เราเห็นในคลิปบ่อยๆนะครับในคนนี้ก็มานะครับ สวัสดีลูกเร็ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ได้พาไปเรียนน้ำเพลินไปไปพอเฮ้ยมาญาติเลย
อย่า
เออว่าลูกนี่โอเคเดี๋ยวออกงานนี่สิล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาของให้กินยามเช้า
นี่ มาครบทีมครับ ครูแมนก็มาเลยครับ มาเลยครับ <laughs> ก็ลืมบอกไปว่าเป็นกฐินพระราชทานนะครับผม
ส่วนมาบ่มา
เนี่ยละล่ะครับครับ